ระยะแรกที่เขาประกาศรับสมัครนักมวย มีวัยรุ่นจากภาคอีสานมายื่นใบสมัครแค่คนเดียว ชื่อบักจอย หน้าตาโง่ๆทึมๆไม่มีแววรุ่ง แต่ร่างกายแข็งแรงกำยำดี พอจะปลุกปั้นให้เป็นนักมวยดังได้ในอนาคต วันที่บักจอยมาสมัคร คุณปิ๋วสอบสัมภาษณ์อย่างเอาจริงเอาจัง เพราะการปั้นมวยมีค่าใช้จ่ายสูง เอ็งชื่ออะไรล่ะ เคยขึ้นเวทีที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
ชื่อจ่อยครับ ตอนอยู่บ้านนอก เคยขึ้นเวทีงานวัด7-8ไฟครับ
บักจอยตอบตามตรงอย่างฉาดฉาน แพ้ชนะอย่างละกี่ไฟล่ะ
ชนะหนเดียวที่เหลือแพ้รวด เพราะคู่ต่อสู้ตัวใหญ่เป็นวัวกระทิง ผมตัวเท่ามด สู้ไม่ไหวจริงๆ
ก็รู้ว่าสู้ไม่ไหวแล้วขึ้นชกทำไมล่ะ คุณปิ๋วสงสัย
ก็ผมถือภาษิตโบราณว่า เล็กโตโมโหเท่ากันนะครับ